สวัสดีค่ะเด็กๆเป็นยังไงบ้างคะหลังจากที่คุณครูได้ให้เด็กๆไปฝึก13เส้นพื้นฐานมาเด็กๆฝึกฝนกันคล่องแล้วหรือยัง ถ้าใครคิดว่าตัวเองฝึกฝนคล่องแล้วตอนนี้เราจะนำเส้นทั้ง13เนี่ยมาดัดแปลงเป็นรูปร่างต่างๆมาวาดภาพเป็นรูปร่างต่างๆนะคะซึ่งวันนี้คุณครูจะนำเส้นที่1เส้นที่2และเส้นที่3มาให้เด็กๆได้ฝึกฝนในการวาดภาพ แต่จะเป็นภาพอะไรนั้นเราไปติดตามชมแล้วก็ฝึกวาดกันเลยค่ะ ไป เรามาเริ่มจากลีลามือนะคะเส้นพื้นฐานเส้นที่1กันเลยคือจรวดขึ้น อย่างนี้ใช่ไหมคะเด็กๆลากไปก่อน สัก5เส้นเส้นที่1เส้นที่2เส้นที่3เส้นที่4แล้วก็เส้นที่5เอาละทีนี้พอเราลากเสร็จปุ๊บนะคะเราจะมาต่อเติมเป็นภาพนะคะเอ๊ะวันนี้เราจะทำเป็นภาพอะไรนะเด็กๆดูนะเด็กๆเริ่มจากการเด็กๆวาดเส้นขึ้นค่ะ จรวด1เส้นทำตามครูเลยนะคะ แล้วก็ลากเส้นที่2คู่ขนานกันเลย นี่ หลังจากนั้นเด็กๆก็ทำ แหลมๆอันนี้ก็ขีดเส้นขึ้นแหลมๆนี่ แล้วก็ขีด ลงไป ขีดมาอีกค่ะ ฟึบ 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 ฟึบอ้าวแล้วก็กลมๆเด็กๆทำได้ไหมคะ แล้วมีเส้นแบบนี้เด็กๆลองดูสิมันจะเป็นรูปอะไร อะไรคะ จรวดเห็นไหมในเมื่อวาดเส้น จรวดขึ้นก็ต้องวาดจรวดเด็กๆทำได้ไหมคะหลังจากนั้นเด็กๆก็ตกแต่งให้สวยงามระบายสีให้สวยงามนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เส้นที่2ค่ะน้ำลงเด็กๆขีดเส้นมาอย่างนี้นะคะลงมา มาเลยค่ะ5เส้น1 2 3 4 5เอาละทีนี้เราก็ ทำเป็นอะไรดีนะ ขีดเส้นตรงสองเส้นเด็กๆดูนะเราจะทำอะไร ดีมันจะเป็นรูปอะไรทีนี้เด็กๆก็ลากยาวๆมาแบบนี้ค่ะ อีกหนึ่งเส้นอันนี้ชิดกันอันนี้ก็เอามาประกบกันเลย ฟึบ ทีนี้ก็ทำเส้นเล็กๆอีกสองเส้น แล้วก็เอามา ประกบกัน เหมือนเดิมนี่ หลังจากนั้นเราก็เอาเส้นข้างบนชิดกัน ทำข้างบนเฉียงไปเฉียงหนึ่งเฉียงสองแล้วมีแหลมๆนี่ขีดมาแล้วเด็กๆก็ขีดเป็นแบบนี้ เด็กๆดูสิคะเป็นรูปอะไร อ้าวเข็มฉีดยาใช่ไหมคะใครเคยโดนฉีดยาจากเข็มแบบนี้บ้างเอ่ย ต่อไปเส้นที่3นะคะคือเส้นขึ้นเขาอ้าวเริ่มเลยเราก็เฉียงขึ้นไปแบบนี้ ฟึบอย่างนี้นะคะเอาเริ่ม5เส้นละคะ1 2 3 4แล้วก็5ต่อไปเราจะทำเป็นรูปอะไรเอาเฉียงไป ฟืบเด็กๆดูนะ ตรงนี้เราก็เฉียงขึ้นไป จืดแล้วเด็กๆก็โค้งนะคะโค้งมาเพื่อให้มาชนกับอีกเส้นหนึ่งจึ๊บนี่แล้วเด็กๆก็ทำหยัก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 เด็กๆลองดูสิมันน่าจะเป็นรูปอะ ไรคะ อ้าวแครอทเก่งมากทำได้ไหมเอ่ยง่ายนิดเดียวเลย